ต่อไปให้ ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านกำหนดเจริญสติร่วมกัน สำหรับในเช้าวันนี้ ก็จะเป็นการปฏิบัติ ในอิริยาบถนั่งอย่างเดียว ในเบื้องต้นก็สำรวจตรวจดูความพร้อมของการนั่ง เวลานั่งสวดมนต์เราก็นั่งพับเพียบ แต่ว่าการนั่ง สมาธิก็ต้องเปลี่ยนจากการนั่งพับเพียบมาเป็นการนั่งขัดสมาธิ ในรูปแบบของการนั่งตรงนี้ ที่จริงก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากมาย แต่ว่าญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมก็รู้อยู่แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนไปตาม กำลังของกายสังขารของเรา ถ้ากำลังของเรายังมีเรี่ยวมีแรง ก็นั่งต่อเนื่องได้นาน แต่ถ้ากำลังของเรามันถดถอยมันลดน้อยลงไปทุกที ก็จะต้องเอื้อประโยชน์ต่อกายสังขารเพื่อให้มันดำรงอยู่ได้ อาจจะนั่ง บนเก้าอี้บ้างบนโซฟาบ้างเพื่อเป็นการผ่อนคลาย ให้พละกำลังของเรายังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ ตรงนี้เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนอิริยาบถให้มันเอื้อประโยชน์ต่อกายสังขาร คือให้มันดำรงอยู่ได้ ทีนี้ในขณะที่ เราท่านทั้งหลายกำหนดภาวนาก็ค่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆโดยในเบื้องต้น ก็ยังคงต้อง กำหนดไปที่ตัวอานาปานสติ คือให้เรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกให้ชัดเจน ทีนี้เมื่อลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรามีความละเอียด ความละเอียดตรงนี้ไม่สามารถบอกกันได้ แต่ว่าผู้ปฏิบัติธรรมแต่ละคนแต่ละท่านก็จะรู้ได้ ด้วยตัวเองถ้าเราปฏิบัติได้จนจิตของเรามีความละเอียด เมื่อจิตละเอียดแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่าลมหายใจที่เรา ได้กำหนดภาวนาในเบื้องต้นนั้นมันจะหายไปโดยอัตโนมัติ ที่ท่านบอกว่าแม้แต่เสียงที่เขาตะโกน เขาด่าเขาว่ากัน เสียงรถเสียงราที่มันวิ่งผ่านไปผ่านมา แม้ที่สุดเสียงระเบิดที่มันดังมาก บางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าจิตมันละเอียดแล้ว หรือได้ยินก็ได้ยินเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น แต่ใจของเราไม่ไปปรุงแต่งไม่ไปยึดมั่น มันจะปล่อยมันจะวางได้ทันทีอันนี้เป็นความละเอียดของจิต ทีนี้เราจึงไปกำหนดในรูปของ สมาธิในส่วนของกองอื่นๆต่อไป ตามจริตของแต่ละคนแต่ละท่าน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะ อธิบายหรือว่า ให้อารมณ์เป็นอารมณ์กรรมฐาน ให้เราได้ใช้สติปัญญาในการพินิจพิจารณา ก็อยากจะพูดถึงเรื่องที่เราจะนำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มันเกิดประโยชน์ได้ สมาธิ ถือว่ามีความสำคัญยิ่งในการดำรงชีพ ก็เชื่อว่าหลายๆคนนั้นยังไม่สามารถเอาประโยชน์จากการทำสมาธิเนี่ย ไปใช้ประโยชน์จริงๆจังๆในการดำเนินชีวิต เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของขั้นตอนในการฝึกในการปฏิบัติอยู่ แต่ถ้าคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมจริง มันก็ต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิต เอาไปใช้บ้างอย่างน้อยเอาไปใช้กับการทำงานก็ยังดี ก็จะทำให้งานของเรานั้นสำเร็จลุล่วง หรือไม่ก็เอาไปใช้ในการเรียนการศึกษา สำหรับนักเรียนนักศึกษา แต่ว่านักเรียนนักศึกษานั้นบางคนเขาก็ยังไม่ได้มาศึกษาพระพุทธศาสนา เพียงแต่ว่ามาตามคำแนะนำหรือว่าเป็นการมาตาม คำบังคับ ของครูบาอาจารย์คือสั่งให้มาเขาก็เลยมา ก็เหมือนกับ ลูกชายของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี จะมาฟังธรรมได้ก็ต้องให้พ่อบังคับมา ต้องมีค่าขนมมีค่าตอบแทนถึงจะมา แล้วสังเกตดูเวลามาด้วยการบังคับ มาด้วยการขู่เข็นเนี่ยก็มาเพียงแค่มาตามคำสั่งเฉยๆแต่ไม่ได้มาเอาประโยชน์หรือสาระอะไรเลย ลูกชายของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี มาฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้ๆแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรกลับไปได้เลย พ่อจึงต้องบอก ถึง 2-3 ครั้งด้วยกัน จึงจะสามารถมาเอาสาระประโยชน์จากการฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ วัยรุ่นลูกหลานของญาติโยมก็เช่นเดียวกัน บางคนเนี่ยต่อให้บอกเป็น10รอบเป็น100รอบเนี่ย เขาก็ยังไม่สามารถเอาประโยชน์จากการมาปฏิบัติธรรมที่วัดหรือมาฟังธรรมที่วัดได้ เพราะว่าโลกในสมัยใหม่มันก็เปลี่ยนไปตาม การเปลี่ยนแปลงของ การสื่อสารหรือว่าโลกยุคปัจจุบันอย่างที่เราเห็นกัน แต่ว่าสิ่งที่พอจะทำได้ก็นี่แหละท้ายที่สุดแล้ว คนที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นเครือญาติเป็นสายโลหิตนั้น ที่จริงเขาก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเรามากมายเพราะว่าทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว ถ้าจะพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้น มันก็อยู่ที่ตัวแต่ละคนแต่ละท่าน ที่สุดก็คือแม้ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เอง ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้เลยถ้าคิดในทางที่ ถูกต้อง คือคิดตามหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราหลายๆคนอย่างคุณโยมปู่ตาย่ายายที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย พ่อแม่ของเราเนี่ย อาจจะตายจากไปนานแล้ว เมื่อไหร่ที่ท่านตายจากพวกเราไปนะ เราจะไปตามท่านมาให้ช่วย จะให้ท่านช่วยแนะนำสั่งสอนให้ท่านช่วยออกความคิด หรือช่วยเหลือเราอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่สุดแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเราเอง โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องพึ่งพาตัวเองไม่ใช่พึ่งคนอื่น คือไม่ต้องไปพึ่งครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็เป็นเพียงแค่ผู้แนะนำสั่งสอนบอกสอน เพื่อนกัลยาณมิตรพ่อแม่ปู่ตายายายลูกหลานของเราทั้งหมด ที่เป็นเครือญาติเป็นสายโลหิต เขาก็เกิดมาเพียงแค่ให้เราได้รู้จัก ให้ได้พูดให้ได้คุย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องอยู่กับตัวเองในช่วงบั้นปลายของชีวิตก็คือการดูจิตของเรา ให้มันมีความสงบมีความเยือกเย็นที่สุด ก็คือให้มันเป็นสมาธิให้นึกถึงบุญกุศลที่เราได้สั่งสม หรือว่าได้ทำมาทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติด้วย ก็จะเป็นการฝึกให้จิตของเรานั้นอยู่กับปัจจุบันขณะคืออยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน หรือเกาะอยู่กับสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้สั่งสมมาตรงนี้จึงจะถือว่า เราได้ฝึกในเรื่องของสมาธิอยู่ตลอดเวลาคือเอาไปใช้กับการดำเนินชีวิตจริงด้วย ฝึกอย่างไรจึงจะมองเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิต ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาไปทุกวันทุกวันแบบนี้แหละจึงจะเกิดความเข้าใจ ตรงนี้เป็นการแนะนำในเรื่องของการฝึกปฏิบัติสมาธิแล้วเอาไปใช้กับการดำเนินชีวิตจริงๆเราจึงจะมองเห็นประโยชน์จากการปฏิบัติได้ ต่อไปก็จะ งดใช้เสียงให้เวลากับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้กำหนดภาวนา ไปอีกสักครู่หนึ่งจนกว่าจะได้เวลา ขอให้ทุกท่านตั้งใจ